ครับสวัสดีครับวันนี้ทองบีและสาระ Channel พาเพื่อนๆมากินส้มตำกันอีกแล้วนะอยากนะ ไม่ได้กินนานแล้วนะ ร้านเดิม แซบนัวร้านเดิมนะ นะก็อยู่เส้นสายล่างนะเพื่อนนะ ถนนสายล่างครับนะ อ่า นี่ครับอยู่ตรงทางเข้าชุมชน สวนวัดเทศบาลนครระยองนะครับหรือถนนราชบำรุงสามนะ นี่ร้านอยู่ซ้ายมือเลย อ่ะ แซบนัว ไปเข้าชมด้านในกันดีกว่า เมนู จิ้มจุ่มด้วยเนาะ
อืม โอ้โหจำซะยาวเลยกูแล้วก็เนี่ย ตำปูปลาร้าไง
ปูปลาร้าเด็ดเลยนะที่นี่เพื่อน
แล้วก็
ที่เด็ด
ซุปหน่อไม้ อะไรอีก ส่วนอะไร หมูทอด
เนื้อทอด เนื้อทอดฉอง
ไปรอชม
เราก็ตุงตุงนางกันอยู่จนหมดเวลา
มาแล้วหนึ่งอย่างต้มแซ่บเนื้อนะเพื่อน จะมีขนมจีนข้าวเหนียว นะมื้อเย็น
เออ
มาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างแล้วของโปรด ซุปหน่อไม้ ไปไปลุยลุยดีกว่า
นี่ไม่มีอ่ะว่าง
ต้องเบิ้ล มาที่นี่ต้องเบิ้ลเลยนะเนื้อทอดเพื่อน แซ่บนัว แซ่บจริงๆเดี๋ยวรอส้มตำก่อนนะส้มตำยังไม่มาแล้วก็ตำไหลบัวเนาะอย่างหนึ่ง โอเคไปลุยกันต่อ อืมจิ้มแจ่วด้วยเหรอ
เรามาเพิ่มเยี่ยมมา
จิ้มแจ่ว แซ่บแซ่บ มาแล้วทีเด็ด ไหลบัวปูปลาร้านะ อ่ะเหลือส้มตำอีกอย่างหนึ่ง
ชาพวกกับว่า
อร่อยอร่อย ร้านนี้ confirm นะเพื่อนอร่อยมาก
กูแม่นยิบหายพี่ ไหนก็ลง
มาแล้ว ทีเด็ด ค่ำคืนนี้ ส้มตำปูปลาร้าเอาเลยเฉิน อวดเลย จานที่รอคอยมาหลังสุด อย่างอื่นเตียนหมด เป็นไง เหมือนเดิม แต่จริงฮะ ไปตักโดมตาลเปล่า
ไม่รู้
อันนี้เทนี้เพิ่ม
อร่อยไหมลูก
จะได้เป็นเปรี้ยวหวาน จุหอมนี่
ไม่เอาเปรี้ยวเปรี้ยวไม่เอา
เปรี้ยวปริ เหมาะไหมฟ้าเหมาะไหม
ไป เตียน ไปเรียบร้อยนะเพื่อนนะมื้อเย็นเราก็
คือ
ร้านแซบนัวนะ
รส
อาหารอีสาน
ไหนขึ้นแบบ
ส้มตำนัวๆเนื้อทอดสุดอร่อย
รสลา พูดมาก
ไป มื้อนี้ก็สี่ร้อยหกสิบ
ก็ แม่งจริงพี่เหนียวง่วงนอนตาเนี่ย
นะ สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับนะร้านแซบนัว มื้อเย็นบังบีพี่เฉิน เจ้าหมูแล้วก็น้องมินนะ ที่ร้านแซบนัวนะครับวันนี้ บีแนะนำนะร้านนี้อร่อย อร่อยมาก บีต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวครับ
บีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับแซบนัวนะ